Morning ทุกคน ตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงครึ่ง จริงๆเราตื่นตั้งแต่แบบตีสี่แล้วแหละ เพราะว่า jet lag <laughs> แล้วก็นอนไม่หลับเลยแบบเมื่อคืนนอนได้ประมาณสี่ชั่วโมงอะไรเงี้ย เออ ก็เลยตื่นเร็วแล้วก็มานั่งตัดต่อวิดีโอ เพิ่งรู้ว่าเมื่อวานลองอัดแบบว่า โฟร์ เค เงี้ย ตัดต่อโคตรยาก สามชั่วโมง ไม่เป็นไร วันนี้อัดแค่ Full เอช ดี พอ เพราะว่ายังไงอัพโหลดก็เป็นแค่ Full เอช ดี เหมือนเดิม ไปละตอนนี้เจ็ดโมงครึ่งเดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนข้างล่าง แล้วก็ ตอนนี้อยู่ยามากาตะแล้ว แต่เมื่อกี้ตอนนั่งรถไฟใช่ไหม เห็นในสวนคาโจมันแบบ คือแบบซากุระร่วงหมดแล้ว แล้วก็แบบเริ่มมีใบเขียวๆแหละ แต่ก็แบบเออ อยากมาดูว่าเป็นไง เพราะว่ามันก็ดังใช่ไหมเมืองเนี่ย แล้วก็ ในแอปมันเขียนว่า <coughs> มันฟูมาแล้วตั้งแต่วันที่สิบสี่ ก็แปดวันแหละ ไม่เป็นไร ถือว่าแบบมาชิลๆ เมืองมันสวยอยู่นะ เห็นภูเขาหิมะข้างหลังด้วย ถึงแล้วมันเหมือนเป็นแบบปราสาทเก่าๆอะไรเงี้ย นี่อ่ะซากุระร่วงเต็มพื้นเลย แล้วคือแบบเขียวแหละ แดดร้อนมาก จริงมันก็ยังสวยนะ แค่แบบว่า มันมีใบเขียวๆพุ่งออกมาแหละ ก็จะเป็นแบบทั้งเขียวทั้งชมพู เออ ชมพูเขียวสีงามเลิศ สุประเสริฐน่ารักเจริญใจ เนี่ยถ้ามาถ้ามาตอนมันฟูบูมันต้องสวยมากแน่ๆเลย แต่แบบสวนดูร่มรื่นมาก เนี่ยถ้ามาตอนมันฟูบูมนะ มันต้องสวยมากแน่ๆเลย แต่นี่ก็สวยแล้วนะ แค่แบบว่า มันมีสีเขียวขึ้นมา เออชม นี่สวยอยู่นะ เนี่ยแล้ววิวก็เป็นแบบสีชมพูหมดเลย อุ้ยมีผึ้งด้วย เนี่ย มันจะเป็นแบบ สีเขียวชมพูเขียวเขียวแซมแหละ อันนี้ก็มีต้นที่แบบ ใบเขียวขึ้นมาแบบจะหมดต้นแหละ ดอกก็จะเหลืออย่างเงี้ย ไปเดี๋ยวเราลองเดินดูก่อน เมื่อกี้ตอนที่ไปดูแผนที่อ่ะ เออ มันเหมือนกับว่าที่เนี่ยมันเป็นแบบ ปราสาท แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีตัวปราสาทแล้วเว้ย มีมีแต่แบบอาณาบริเวณแล้วก็ต้นซากุระ แล้วก็ต้นซากุระมันจะมีแค่แบบ รอบๆปราสาทนะ ตรงกลางมันจะไม่มี แต่เมื่อกี้เหมือนเห็นว่าแบบเออตรงกลางเขาก็ปลูกแบบดอกไม้อย่างอื่นอะไรเงี้ย แต่มันก็ยังไม่สวยตอนนี้ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวเราจะเดินอีกนึงแหละ แล้วก็อาจจะกลับเลย เพราะว่ามัน ไม่ค่อยมีอะไรแล้ว อุ้ยตรงนี้สวย ให้ดู ตอนนี้อยากร้องเพลงว่า ฉันมาทำอะไรที่นี่ <coughs> ก็นั่นแหละ ก็รู้อยู่แล้วว่าแบบเออมันอาจจะร่วงแล้วนะ แต่ว่าเรายังเชื่อในแอปไงว่าแบบเอ้ยมันยังขึ้นสีชมพูอยู่ มันยังไม่เป็นสีเขียวไง พอขึ้นมาก็แบบเออ ประมาณครึ่งครึ่งแล้วแหละ ชมพูครึ่งหนึ่งเขียวครึ่งหนึ่ง เออ แต่ก็แบบทำใจไว้แต่แรกแล้วว่าแบบเออ มันก็มีความเสี่ยงแบบนี้นะ แต่ก็แบบเออเลือกที่จะมา แต่พอมาถึงแล้วก็แบบ อยากกลับแหละ <laughs> เนอะใครจะแบบเออไปเที่ยวแล้วแบบประสบความสำเร็จทุกครั้งมันก็ไม่มีหรอก มันก็จะแบบ บางทีมันก็ต้องพลาดบ้างอะไรบ้าง ถามว่ามันก็สวยไหมมันก็ยังสวยเลยอ่ะเดี๋ยวให้ดู เนี่ยมันก็ยังชมพูอยู่ ชมพูชมพู แต่ก็แบบ เขียวไปครึ่งหนึ่งแหละ เขียวชมพู สีโรงเรียนพระพาชัยเวอร์ อุ้ยตรงนี้อากาศดี นั่นแหละ เดี๋ยวอาจจะเดินอีกแป๊บหนึ่งแล้วก็กลับแหละ ตอนนี้กี่โมง ตอนนี้ประมาณเที่ยง เที่ยงตรง เดี๋ยวสักเที่ยงครึ่งกลับแหละ เดินไปเรื่อยๆกัน เมื่อกี้เดินไปได้แป๊บหนึ่งแล้วก็แบบ ร้อนมาก ก็เลยแบบว่าโอเคกลับแหละ มาซื้อสตาร์บัค อึ้งมาก สั่งกาแฟเย็น แต่ว่าแบบได้แก้วร้อนกลับบ้าน แล้วข้างในก็มีน้ำแข็งด้วย โอ้ ตลกมาก โอเค จะไปรอ ขึ้นรถไฟแหละ กลับเมืองไปหาอะไรอร่อยๆกินดีกว่า กลับบ้าน <laughs> จะบอกว่าเมื่อวานอ่ะก็คือซื้อข้าวมากินในห้องใช่ไหม ประมาณสี่โมงแล้วก็ห้าโมงครึ่ง หลับยาวถึงตีหนึ่งครึ่งเลยจ้า คือรู้สึกว่าแบบ jet lag แล้วแบบไม่ไหวแล้วก็คือแบบต้องนอนแหละเลยนอนยาวตั้งแต่ ห้าโมงถึงตีหนึ่งครึ่งพอตื่นมาแล้วก็แบบเออแบบนอนไม่ไหวแล้วตอนนี้ประมาณตีสามครึ่งแล้วก็แบบหิวข้าวกะว่าจะแบบเดินเดินเดินลงไปเซเว่น ซื้อของกินก่อนแล้วก็สักหกโมงเจ็ดโมงก็ออกไปเที่ยว นะไปเซเว่นกัน ถึงเซเว่นแล้ว อันนี้น่ากินมาก ไก่ซอสส้ม เอามาแล้วหนึ่ง แล้วก็ ไก่เสียบไม้หนึ่งแล้วก็เต้าหู้หนึ่ง แต่แบบว่าอยากกินอันนี้มาก แต่ว่าน่าจะกินไม่ไหวน่าจะเยอะเกิน เดี๋ยวพรุ่งนี้ <laughs> พรุ่งนี้ค่อยลอง ทุกคนเราพลาดว่ะมันไม่ใช่หมาโผโต้ฟู่อ่ะ มันเป็นแบบว่าเหมือนแบบ ราดน้ำแบบข้าวหน้าไก่อ่ะแล้วก็เปลี่ยนจากไก่เป็นเต้าหู้เว้ย เค็มๆนัวๆจริงๆแบบอยากกินอะไรเผ็ดๆนิดๆอะไรเงี้ย ก็กินได้อ่ะ เศร้าเลย อาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็พร้อมออก ตอนนี้เวลาประมาณตีห้าสี่สิบห้าเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนรอบรถไฟอีกแล้วให้ไปเร็วขึ้นเผื่อแบบเออเดี๋ยวตอนบ่ายเผื่อจะไปที่อื่นต่ออะไรเงี้ย วันนี้ลุคก็จะแบบเออคลีนๆต้อนรับฝนตก อ่ะเดี๋ยวเราไปสถานีรถไฟกันดีกว่า เจอนี้แล้ว น้ำแอปเปิ้ล เขาบอกว่าเป็นแบบแอปเปิ้ลสดๆคั้นทั้งลูกอะไรเงี้ย เดี๋ยวไปลองชิมกัน สรุปซื้อโมจิสตรอเบอรี่แล้วก็ มันฝรั่งรสชาติเมนไทโกะแล้วก็น้ำแอปเปิ้ลสามอย่าง เดี๋ยวซื้อน้ำเปล่าด้วยเพราะว่านั่งรถสองชั่วโมงโอเคเจอกัน เจอน้องจุ๊บปากกันจ้า เดี๋ยวเราจะนั่งขบวนสีแดงเนี่ยไป อีกที่หนึ่งเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะมาลองชิมอันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปที่อาโอโมริใช่ไหม มันจะเป็นแหล่งแอปเปิลอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราจะไปชิมน้ำแอปเปิลเขียวแล้วก็น้ำแอปเปิลสีทอง อืม ใครชอบหวานมาก อาจจะชอบ แต่นี่เป็นคนชอบกินหวานนะ แต่ก็รู้สึกว่าแบบ หวานหวาน กินไปกินมาแล้วอร่อยเลย กินตอนแรกมันจะมีกลิ่นแบบ แบบที่ไม่คุ้นน่ะ แต่พอกินไปสักพักนึงเออมันได้อยู่เว้ย โอเค เดี๋ยวรอรถไฟอีกครึ่งชั่วโมง เรามารอที่โบกิอ่าชานชาลาแหละ เจอกัน ทุกคนมาถึงเมืองคาคุโนดาเตะโอ้ดูตรงนี้แบบเหมือนเป็นเมืองเก่าๆ แล้วก็มีซากุระ นี่ แต่เหมือนมันยังบานไม่สุดนะ ดูในแอปแล้วแบบว่า เขาบอกว่ามันจะบานสุดพรุ่งนี้ แต่สวยมาก แล้วก็มีอีกต้นหนึ่ง ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาถึงแบบตรงกลางๆของหมู่บ้านซามูไรแหละ เอาจริงๆซากุระมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นด้วย แต่ว่าแบบ เออ แต่มันสวยไง แล้วก็เขาบอกว่าที่เนี่ยมันดังเรื่องซากุระที่มันย้อยๆลงมาใช่ไหม ก็ไม่สวยอะ <laughs> ในความรู้สึกนะ รู้สึกว่าแบบซากุระปกติที่ถ่ายเมื่อกี้สวยกว่าเยอะเลย เดี๋ยวก็เดินไปแป๊บนึงแล้วก็จะไปดูตรงริมแม่น้ำ เสร็จแล้วก็กลับแหละ วันนี้มาแค่นี้แหละ เที่ยวอะไรเยอะแยะ เที่ยวแบบเบาๆ ช้อปปิ้งดีกว่า โอเค เดินเล่นกัน ทุกคนเส้นนี้สวยมาก เป็นแบบซากุระพันย้อยแบบสองข้างทางยาวๆไปเลยอะ คือแบบว่าข้างหน้าแบบไม่สวยเลยอะไรเงี้ย พอเข้ามาแล้วแบบโอ้โห เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเส้นเนี้ยเส้นเนี้ย เส้นเนี้ยเส้นเนี้ยยาวๆไปข้างนู่นเลย น่าจะเป็นแบบทางเดินในแม่น้ำอะไรเงี้ย แต่ลองลองเดินไปกัน เนี่ยบ้านหลังนี้เขาก็เปิดให้แบบเข้าชมอะไรเงี้ย เออ ถ้าเกิดเรามาซื้อบ้านตรงนี้ตั้งแต่แบบเมื่อห้าร้อยหกร้อยปีก่อนเนี่ย เออ เอามาทำกำไรได้เลย เพราะว่าเก็บค่าเข้าชมคนละห้าร้อย เหมือนกับว่าข้างในเขาก็อนุรักษ์ความแบบดั้งเดิมอะไรเงี้ย นั่นแหละ ถามว่าอยากดูไหม <laughs> เดินเล่นต่อ เนี่ยบ้านหลังนี้ที่เขาเก็บค่าเข้าห้าร้อยเยนอะ ตอนแรกคิดว่ามีหลังเดียว แต่ว่าแบบโอ้โห มันเหมือนแบบมันมาทะลุข้างในมีหลายหลังเลยอะ น่าจะเป็นแบบของคนมีชื่อเสียงหรือว่าแบบของโชกุนที่แบบสร้างคุณประโยชน์ให้บ้านเมืองหรือเปล่า หรือว่าโกงกินนี้ ไม่รู้ ไปเดินต่อ ตอนนี้เราเดินมาถึงริมแม่น้ำแล้ว แล้วก็เห็นต้นซากุระยาวๆไปนู่นเลยจ้า เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นตรงนี้กัน คือแบบว่ามาที่เนี่ยเขาโปรโมทเรื่องแบบหมู่บ้านซามูไรใช่ไหม แต่นี่ก็คิดว่าแบบเออ ก็งั้นๆบอกว่าวะแต่พอแบบเดินมาอีกนิดนึงอ่ะ เหมือนกับโอ้โหตรงนี้คือไฮไลท์เลย ซากุระยาวเฟ้ย แล้วก็แบบภูเขาลูกเนี้ยที่ตอนแรกจะถ่ายให้ดู แต่ว่าเหมือนตรงนี้จะชัดกว่า ภูเขาลูกเนี้ยลูกเนี้ย ลูกเนี้ย ซากุระทั้งทั้งภูเขาเลย ไปเดี๋ยวเราไปเดินเล่นกัน ไม่รู้จะเก็บฟุตยังไงเลยจ้า หลังจากเก็บฟุตมาจนฉ่ำเรียบร้อย เราก็กะว่าแบบเออกลับเลยละกัน เพราะว่า <laughs> รู้สึกง่วงนอนแหละ อาการแบบ feel jet lag ก็ยังยังไม่หายไป สงสัย <laughs> แต่แบบสวยตาแตกจริง คุ้มกับแบบที่ตื่นมาตั้งแต่ตีหนึ่งครึ่ง ตื่นมาทำไมก่อน จริงๆไม่ได้ตื่นหรอกก็คือแบบ jet lag ไง เราก็นอนตามเวลาโตลอนโตเลยจ้า <sighs> ไปเดี๋ยวเรากลับกันดีกว่า ช่ำแล้ว แต่ว่าจริงๆตอนนี้เพิ่งจะสิบโมงกว่านะ <laughs> มาถึงตั้งแต่แปดโมง แล้วก็เดินเล่นประมาณสองชั่วโมงนิดๆแหละ ไปกลับได้แหละ เที่ยววันละที่ <laughs> เบาๆ โอเค อันนี้เราถึงห้องแล้วจ้า ก็ บ่ายสามโมงครึ่งเหลว ก็เมื่อกี้กลับมาก็ ไปเดินหาอะไรกินแล้วก็ ไม่รู้จะกินอะไร ก็เลยซื้อพิซซ่ากลับมากิน <laughs> พิซซ่าห้าร้อยเยนถูกมาก ตอนนี้งงอยู่ว่าข้าวเย็นน่ะ แบบว่าเมื่อวานก็ข้าวเย็นก็ห้าร้อยเยน วันนี้ข้าวเย็นก็ห้าร้อยเยน <laughs> กูจะกินถูกไปไหน ไม่เป็นไร เดี๋ยวกะว่าจะนอนสักตื่นแล้วก็ถ้าตื่นนะ จะออกไปหาอะไรกินต่อ แต่ถ้าไม่ตื่นก็ น่าจะตื่นเที่ยงคืนตีหนึ่ง <laughs> โอเค จบวันที่สี่วันนี้ เจอกันพรุ่งนี้ บาย